คุณผมให้ครับ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้3 ทุ่มกว่าครับ เดี๋ยวลีโอนะครับ จะมาเป่าเทียนกัน ตอนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
เด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวมาร้องเพลงอวยพรให้ลีโอไปพร้อมกันเลยนะครับพร้อม 3 2 1
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานเลยครับ อธิษฐานเลย
โอ้
ทิกเกอร์ช่วยกันเป่าทิกเกอร์ช่วยกันเป่าด้วย <laughs> ทิกเกอร์ขโมยเป่าก่อนเป่าเลย เย่ตบมือตบมือเย่ วันนี้นะครับมาเป่าเค้กดึกหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งกินหมูกระทะกันเสร็จตอนนี้เดี๋ยวมา ตัดเค้กแบ่งกันตัดเค้กแบ่งกัน เด็กๆทางบ้านครับ เดี๋ยวมากินเค้กไปพร้อมๆกันเดี๋ยวลีโอส่งเค้กไปให้ดู
นี่ไงเม็ด
อร่อย นี่มีเม็ดด้วย
โอ้ ลีโอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
ขอบคุณครับ
อ้าว แล้วก็อีก2วันครับนี่อีก2วันวันที่11พฤษภาคมนี้ครับเป็นวันเกิดทิกเกอร์ครับเดี๋ยวมาเป่าเค้กกับทิกเกอร์ต่ออีกรอบหนึ่งครับ
อ้อนตั้งแต่
ทิกเกอร์ขอบคุณเพื่อนๆหน่อยครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
อ้าวลีโอ
ที่เป็นกำลังใจให้ลีโอ
โอ้ลีโอพูดอะไรไม่ค่อยออกครับตื่นเต้นครับ คลิปนี้ครับขอจบสั้นๆแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆคำอวยพรเลยนะครับพอเล่อยู่นครสวรรค์นะครับตอนนี้ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเลยนะครับ เดี๋ยว ลีโอจะพาไปตกเบ็ดต่อพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสั้นๆบ๊ายบายไปแล้วครับ
โอ้ป้าบาม